สบายดีสบายดีตอนฮับเขาซูซงจีจมบนหนาอีกแล้วพี่น้องวันนี้แจมบนหนาจะพาทุกคนไปซ่อนเนาะทุกคนไปซ่อนห้องเมืองห้องเมืองนั่นจะมีป่าหรือบ่อมีป่านั้นเชิญติดตามฮับส้มกันได้เลยทุกคนเนาะเฮาก็จะมีอุปกรณ์ของเฮาก็คือซาละเนาะไปกับน้องแครี่คือเก้าเนาะทุกคนสบายดีคนแรก ไปติดตามหับส้มกันเลยว่าปากของเขาจะมีหรือบอลเงทุกคนเนาะไปกันเลยเลย เคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เราก็มาถึงทีโซนเป็นทีห้อยแล้วเนาะทุกคนเราจะไปโอนกันเลยเลยว่าจะมีป่าหรือบอลเนาะทุกคนเนาะหนำแห้งเด้อทุกคนนี่ห้วยห้องเมืองแถวที่เอ,อนเนาะเป็นรุ่นน้ำกันว้าสี่ใดหรือบุได้เนาะทุกคนเนาะแม่นอัลเคลลิกแต่ก็ลากโซนอยู่เนานนะ น้อยสงอสงโลนะทุกคนมันเด้อมันมัน,น Leg oh, อ๋แม่นอาแคเล่อยพี ouais, ่น่อ้ยตอีกเร็วอีสัตัวหน่อยนะพี่เน่านะเองเมืองน่อยเนาะมันจะมีปลาหน่อยหล่ยหลเอาละน้องเอานีเขาพันยาานหมครับไปขว ออกินเนยบแลเรไปตามเข้านะรุ่นกันโอสิด้ปาด้ปไลเนาะอูได้ดดีโอ้บัอเลยโอ้โห นั่นกระปูกระปูเขาก็เอาอ๋อเลยกระปูสองตัวแล้วทำอะไรที่น้องกระปูโอ๊ะปูงาเนาะมีหอยได้เนาะเอาเลยหอยมีหลายาอเองเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวนี้มัน ชินักเกินเน,น,นาะไม<ห>่พน้องก็กถ้าเอาตาลายแล้วเขาจะเอาเมื่อก็บเอาหอยแล้วค่ะตต้มกินแจำแก้วเนาะเดบ้าน้อยไ้น้อยนี่ลามน้อยเนาะนาน้ำแห้งเนาะ สงตัวเลยส่งตัวให้เก้วน่ะกะปูส่งตัวกินแบบธรรมชาติโอ้ได้แทะทุกคนไหนเดได้ปลาบอปัดคอนอโอ้นี่ มันแค้มันแค่มื่อนี้นะนองแคี่เลยนีไ่ได้กินแรงแทะได้ปลาหน่อยตัวนึงเขาก็งามงามทุกคนนะเขาหน้ากำลังเขียวกำลังเขียวเนาะผู้พาปลาไม่กรนะตุกญ่เนาะ บ้าหน้อยทำไมเนาะบ้าซ <cin> eh uh ิว huh. น้อยนะอยากกระตื๊นน้ะทำไมพี่น้อกเอาวัวเลยบุ้ยไปเนาะได้บ่ตัวน้อยตัวนึงตัวน้อยจะเอาทุกคนเก็บเล็กเก็บน้อยกันเลก่อนโอเค Để bỏ đẹp đẽ đẹp đẽ đẽ á, bà đẽ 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 hang ạ. đẽ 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 đầy. đẽ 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 Để đẽ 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 อัลุกน้อยทุกคน,นลุกน้อยเน้อพ่อแม่พี่นอ้องกอุ้ยม่มีมานแห้งเนะเาะตะบุป้าไปเนาะถอนอยาลโกแกงกระปูนี่ไม่ลายแห้งเน้อ ม่หอยเลยเนาะหอยกระไรหลายยุงบ่เือตึบแห้งเนาะขบูยรายแผลอะไรวะพี่เ้องเด็ปลาหน่อยเด้กระโดดเป็กระโดดมาปลาหน่อยปูชีออกแล้ว นำตกหอยจะอยหลายหลายนี่นี่เนาะลายแหย้งนา,านำจะตกบนนี่นาะนี่งคลิปก็แเม่นลองคลิปมาสอนแล้วมาเจะไม่เท่าเนาะไม่เท่าสบายดีเลยลายบ่อนำแห้ง <coughs>. phải dài oh, à? Vừa dài Ui Ồ, tiếp cho mình nè Đã lúc đe thịt phù đe nè lúc lôi Phù Phù cả áo nè

เล็ก่เล็กๆสุดยอดลมใช่แบบไหนแล้วไม่เงียบอ่ะนี่สอนบ้างแ้วไม่ได้ไม่ได้เนาะ จะมาไอ้ FC ตรงเดีนี่กูเสียดน่อยเนาะเท่เลยเนอะเด็กกงเดียบ่ เดี๋ยวว่าเ,าาเนทคาเที่เท้าไหล่ห้เนี่ป่าป่ากำลังเล่นนี่น้องเคลลี่เนาะ นี่ไง呀โอ,อ้ปลาแมล่นี่หมื่อสักครนี่นะ เขาเ่า,า่นก็ะไดปลาดุกน้อยเนาะปลางดสุดลดัลน,น่นนตนนดลูกน้อยเนาะคนนี้เนาะนี่ปลาดุกหลายแห้งอ่ะ

อะไรห้ยเนาะน้อยสารปุ๊ัแน่้นนอ่ก็ยังมีเนาพี่น้นอเนาะนี่หัดจะ๊กไม่ไม่ยากจริงนน ดูกมันจะมายู่ตามยานี่เนาะเหลายยุ่เนาพี่นแม่เมื่อกี้ห็นตวปลาดีทีนี่รยดแเล็กน้อยนะพี่น้อเนาะหลายยมันตต่อไปทมพี่น้อง ລາວໄ อันน้อยนะนี่หายแห้งเก็บแปดสิบหกโอเคนะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาสนในใน่วหลายลายลายนะทุกคนเนาะอพอก,กินแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอาได้ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปูเนาะคนเลาล้างบทีกับหอ,อยแนละ้วเขาจะมาเฮือนเนาะเอาเคยเนาะพ,พี่น้องเนาะในการมาสอนมือนี่เจียมก็สิขอไว้ซัมนี่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจียมท้ายนะคลิปต่อไปเ,เดอ้อทุกคนพี่น้องทั้งหลายเนาะสำหรับมื้อนี้เจียมก็ขอตัวลาเพียงซัมนี่เนาะสบายดีขอบใจบ๊ายบาย บายดีบายบายโอเคแหละทุกคนนะ